สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ครับ วันนี้ผมรื้อห้องอีกแล้ว แล้วผมไปเจอสิ่งที่ผมลืมไปแล้วว่าผมเคยซื้อมา คือคีย์บอร์ด Bluetooth ซึ่งแบบว่า เฮ้ย ยุคนั้นคือแบบ มันก็เก๋นะ จำได้ว่าซื้อมา 500 กว่าบาทนี่แหละ แล้วคราวนี้ผมก็เลยแบบว่า เอ๊ะ แล้วถ้ามันต่อกับ iPhone 12 Pro Max มันจะใช้ได้ไหม ผลปรากฏคือมันใช้ด้วยกันได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ผมเชื่อมต่อ Bluetooth แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดู เมื่อกี้ผมลองพิมพ์ผมแบบ เฮ้ย เก๋ว่ะ ซึ่งแบบว่าเราไม่ต้องไปนั่งเสียค่าทำคีย์บอร์ดแพงๆเลย เดี๋ยวดูกันนะครับนี่ครับเพื่อนๆ ผมเข้าโน้ตของ iPhone นะ เห็นไหม สวัสดีครับ ผม ช่อง ผมว่าภาษามันเปลี่ยนไม่ได้ แต่พอกดฟังก์ชันปุ๊บ มันมีให้เลือกภาษา ซึ่งลองดูนะ ผมช่อง Vlog V L O G นี่เพื่อนๆ มันพิมพ์ได้ แล้วก็กด spacebar กดเว้นได้หมดเลย ซึ่งแบบเฮ้ย ว้าวมาก แบบว่าเราจะไปพิมพ์อะไรก็ได้ใน Facebook สมมติว่าใน Facebook นะ นี่เขียนอะไรสักหน่อย เปลี่ยนภาษาปั๊บ ปั๊บ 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 สวัสดีครับเทส คีย์บอร์ด ครับ เป็นไง จะโพสอะไรก็แบบกดโพสกดอะไร มันแค่ลำบากตรงที่ว่าเราต้องไปนั่งกด นี่เพื่อนๆ ทิ้งโพส แล้วนี่มันดีตรงที่ว่านี่ ฟังก์ชันกดได้หมด ปุ่มที่มันมีมาให้กดได้หมด ปิดเสียงก็ได้ เปิดเสียงก็ได้ หรือปรับแสงนะ ปรับแสงได้ด้วย กด search หา อ้าว ขึ้น search หาด้วย ต้องการกดคีย์บอร์ดแต่อันนี้จะอยู่หน้า เนี่ย จะล็อกเครื่องกดปั๊บ นั่น ปั๊บ สแกนหน้าเรา ปั๊บ enter นั่น มาได้หมด ล้ำว่ะเพื่อน มันแปลกมากเลยนะ ผมคิดว่าแบบ เฮ้ย ผมคิดว่ามันอยู่ในเก๊ะผมอะ 5-6 ปีได้แล้วอะ ไออันเนี้ย แล้วซึ่งแบบ เนี่ย ใส่ถ่านแล้วคือถ่าน Panasonic คือโคตรถึก คือแบบ ของจีนใช้ได้เฉย ใช้กับ iPhone 12 Pro Max ด้วย เออ ดีว่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองหา iPad หรือหาอะไรมาใช้ แต่ผมคิดว่าใช้ได้แหละ มันก็คือการเชื่อมต่อ Bluetooth แล้วก็เหมือนแบบ ทั่วไป แต่แค่คิดว่าไม่คิดว่าอัน 500-600 บาทอะมันจะใช้กับ Apple ได้หรืออะไรได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ครับผม